แม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีคำยืนยันชัดเจนว่ามีทหารรับจ้างเดินทางเข้ามายังประเทศไทยครับเพื่อที่จะไปโจมตีพื้นที่ยุทธศาสตร์ของไทยก็ตามแต่เราเองก็นิ่งนอนใจไม่ได้นะครับก็ต้องเฝ้าระวังขั้นสูงสุดครับ เป็นโพสต์ที่สภ.พลกรังจังหวัดนครราชสีมาขอความร่วมมือครับมุ่งเน้นไปที่พฤติกรรมน่าสงสัยของชาวต่างชาติโดยเฉพาะกลุ่มชาวรัสเซียกลุ่มชาติอาหรับหรือว่าแขกขาวที่อาจจะรับงานจากกัมพูชาให้นำโดรนเข้าโจมตีพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ของไทยจึงขอให้ประชาชนช่วยกันเฝ้าระวังนะครับและแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจไปตรวจสอบคือถ้าเกิดแถวบ้านเราโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาสังเกตเห็นความผิดปกติถ้าต้องรีบแจ้งผู้นำชุมชนรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อไปตรวจสอบได้เลยนะครับเพราะอาจจะมีสายลับหรือว่าอาจจะมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นได้นะครับเรื่องนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าเป็นผลจากการหารือร่วมกับหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงคือมีข้อมูลด้านการข่าวครับ
ค่ะ
ว่ามีแนวโน้มอาจจะมีกลุ่มทหารรับจ้างเข้ามาในไทยจริงแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับจึงต้องการให้ประชาชนช่วยกันสอดส่องเฝ้าระวังครับ
ให้กระบวนการในการ boarding เนี่ย
มีการประชุมในหน่วยข่าวความมั่นคงนะครับ
เร็วขึ้น
แล้วก็พจว.นครราชสีมา ซึ่งมีข้อมูลว่าอาจจะนะครับ มีชาวต่างชาติเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ดังนั้นเนี่ย ก็มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนว่าให้สังเกตตรวจสอบนะครับ บุคคลที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติเข้าไปพักตามโรงแรมเกสต์เฮาส์ต่างๆเนี่ยลองดูที่มีเป็นผิดปกติหรือไม่อย่างไร อันเนี้ยก็เป็นเรื่องในการเตือนนะครับ ในส่วนว่าจะมีจริงหรือไม่จริงเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ขณะที่โฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าได้เรียกประชุมหัวหน้าด่านตรวจคนเข้าเมือง 5 สนามบินนะคะคือสุวรรณภูมิดอนเมืองเชียงใหม่ภูเก็ตแล้วก็หาดใหญ่เพื่อกำหนดมาตรการขั้นเด็ดขาดกับชาวต่างชาติที่ดูแล้วมีพฤติการเสี่ยงเป็นภัยต่อความมั่นคงจะมีการพุ่งเป้าไปที่คนต่างชาติ 2 กลุ่มที่ใช้ฟรีวีซ่าเดินทางเข้าไทยซึ่งช่วงตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมจนถึงปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมมีการปฏิเสธชาวต่างชาติไปแล้วเนี่ยเกือบ190 คนค่ะ
ประเด็นของการยกเลิกฟรีวีซ่านี่จะไม่ใช่เงื่อนไขของตม.นะจะเป็นของกระทรวงมหาดไทยครับนะซึ่งคงจะก็ทราบ ว่ามีการพยายามหารือเพื่อทบทวนนโยบายเรื่องของวีซ่าฟรีอยู่นะครับ
เป็นไปได้ไหมคะที่จะประสานหน่วยงานด้านการบินเพื่อขอยกเลิกไฟล์บินไทยกัม
เขามีรายละเอียดอยู่นะเพราะฉะนั้นการพิจารณาว่าจะยกเลิกเที่ยวบินหรือไม่ยกเลิกเที่ยวบินเนี่ยน่าจะเป็นในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการบินเขาโดยตรง
ตอนนี้ทางฝ่ายความมั่นคงฝ่ายทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเฝ้าดูอยู่นะครับผู้ชมพอเห็นข่าวแบบนี้ไม่ต้องการให้ประชาชนแตกตื่นจนเกินไปเพราะว่าเรื่องนี้ยังเป็นเพียงการเฝ้าระวังยังไม่มีการยืนยันอย่างแน่ชัดจากหน่วยงานความมั่นคงนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ